ครับสวัสดีครับ ปะกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ กับช่องทำไปเรื่อยเหนื่อยก็พักนะครับ วันนี้ปาทุกท่านเปลี่ยนบรรยากาศห้องนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปเมินแล้วนะครับ นี่ปาทุกคนเข้าหมายตกปลานะครับ ก็หลายเดือนแล้วครับที่ไม่ได้มานะครับ วันนี้ก็มาลอง ตกดูนะครับ วันนี้เอามาแค่2คันนะครับ แล้วก็บ่มีคนตกเลยนะครับ วันนี้อยู่คนเดียวนะครับ มาดูนะครับ มาลองดูว่า หลังจากที่ห่างหายกันไปนานแล้วนะครับ มาดูว่า สถานการณ์จะเป็นจะได้นะครับ หลังจากที่น้ำแห้งขนาดเลยนะครับ ก็ ตกแค่2คันนะครับ แล้วก็ได้ปลานิลมัน1ตัวแล้วครับ แตกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมารอรุ่นไปด้วยกันนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น คลิปแรกแห่งปี64นะครับ ก็ห่างหายไปเหมือนหลายเดือนเลยครับ 6-7 เดือนเลยนะครับ ก็ มีเวลาก็ หาเวลาว่างให้ตัวเองพักผ่อนห้องนะครับ หลังจากที่เขาก็ทำการทำงานมาเครียดมา ครับเหมือนแล้วนะครับ ทำในสิ่งที่เขาชอบห้องนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดเป็นกำลังใจนะครับ กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยก็ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวมารอรุ่นด้วยกันนะครับ หลังจากที่ แตกไปแล้ว1ตัวนะครับ มาดูว่าวันนี้ <laughs> มันจะบันเทิงก่อนนะครับ หมายอ้างธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมารอรุ่นด้วยกันนะครับเนาะ ก็นี่นะครับบรรยากาศครับ อ่างน้ำแห้งขนาดเลย นะครับ เบ็ดผมก็อยู่ ตรงนี้นะครับ อาจจะ บังจ้องหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ว่าเป็นอย่างนะครับ เอามาดูเอาบรรยากาศด้วยกันนะครับ นะครับ สภาพตอนนี้ก็ มีตอดอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็น่าจะเป็นป่าน้อยนะครับ ตอดแต่มาติดนะครับ โอ้มาแล้วครับ ตัวที่2ครับ สร้อยข้างลายครับ ไส้ลาบเลยครับไส้นี่ครับ ได้สัก5ตัวนี่ลาบได้สบายมากเลยครับ ถ้ามันกินนะครับ ปลาสร้อยข้างลาย มาแล้วครับมาอีกแล้วครับ โอ้หลุดครับ โอ้ยปลายังโห่ หลุดครับหลุด มารอกันต่อไปครับ โอ้เว้ย หลุดหมด ยังได้นี่ หลุดอีกแล้วครับ ครับตอนนี้หลุดไป2แล้วครับ เราลุ้นกันต่อไปครับ ครับ เงียบนะครับ ตอนนี้ครับ การตอนนี้คือเงียบครับ <laughs> มาเราลุ้นกันต่อไปครับ มาแล้วครับ ตะเพียนครับ ตะเพียน เพียนไส้สวยๆครับ โอ้ ไส้สวยนะครับ นี่ มาแล้วครับ มาแล้ว <coughs> ครับ ยิ่งน้ำแห้งนะครับ ปลาก็ยิ่งเขี้ยวนะครับ เขี้ยวหรือว่าระแวงนะครับ กินระแวงจัดเลยนะครับปลานะครับ น่าจะโดนเยอะนะครับ โดนมาเยอะนะครับ ปลาค่อนข้างที่จะกินระแวงมากๆเลยนะครับ มาเราลุ้นกันต่อไปครับ ครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ การตกแบบนี้นะครับ จะตกหลายคันบ่ได้นะครับ ผมจะตกได้แค่1 ถึง 2 คันเท่านั้นนะครับ ก็ถ้าเกิน2คันแล้วบ่ไหวนะครับ เพราะว่าการตกวิธีนี้ก็คือ ต้องนั่งใกล้ๆคันนะครับ ถ้าปลากินก็คือจับวัดได้ทันทีเลยนะครับ จะล้อเหมือนตกตะกร้อหน้าดินมาได้นะครับ ตกตะกร้อหน้าดินอยู่ไกลๆได้นะครับ ถ้าตกวิธีนี้ถ้าปลากินเราจะต้องจับวัดทันทีเลยนะครับ อันมันก็จะหลุดไปเหี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะก็ต้องตก1 ถึง 2 คันนะครับ แล้วก็นั่งใกล้ๆคันก็พอนะครับ บางครั้งบางทีก็กดท้ายบัตันนะครับ เพราะว่ามันกินเร็วมากนะครับ มันกินเวลามันกินปุ๊บเราก็ต้องจับวัดเลยนะครับ จะกดกล้องบัตันนะครับ ต้องเสี่ยงเอานะครับ นี่นะครับ กินแล้วเปิดกล้องแล้วก็จับวัดนะครับบัดติดนะครับบัดตันนะครับ ครับมาอีกตัวนะครับ โอ้ รอคอยจัดเหมือนครับมาอีกตัวหนึ่งแล้ว ตะเพียนครับตะเพียน เพียนไซส์สวยๆครับ นี่นะครับที่นี้การตกนะครับ สายหน้าครับตะกัวแล้วก็ ผมมีตะกร้อนะครับ จะใส่เป็นคลิปแตนนะครับคลิปแล้วก็เอา ขอเบ็ดนะครับ มาติดคลิปเลยนะครับ3ตัวนะครับ จากนั้นก็เอาเหยื่อปั้นหุ้มคลิปนี้เลยนะครับ เอาปลามันกินระแวงนะครับมันจะแบบกิน มันจะแบบแตะต้องตะกร้อเลยนะครับ นี่นะครับ ปั้นพอหุ้ม กิ๊บปอนะครับ การตกแบบนี้นะครับมันเป็นการตก สำหรับปลาที่กินเขี้ยวโดยเฉพาะนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นตะกร้อนี่ มันจะกิน ยากมากนะครับ ตกวิธีนี้มันก็พอจะได้ตัวห้องนะครับ ใช้คันก็ไม่เยอะนะครับใช้แค่2ชุดพอนะครับ เหยื่อเล็กน้อยๆนะครับ นวด นิ่มๆนะครับ นะครับ เวลาปลากินนะครับ ก็ต้องรีบจับวัดทันทีเลยนะครับ อันมันจะหลุดนะครับ ปลานิลครับปลานิลตัวนี้เป็นปลานิลครับ เดิมครับ เราก็ต้องการจัดการจัด อาจจะมีสายงิกงอของนะครับ แต่ก็ต้อง จัดการจัดให้มันดีนะครับ จัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็ปั้นเลย สายหน้านะครับ สายซิ่งโค้นจะเป็นสายเอ็นนะครับ ประมาณ6ปอนด์แต่บ่เกิน8ปอนด์ครับ การใช้สายเอ็นก็คือ มันดีดตัวนะครับ มันทำให้ของดีดออกมานะครับ ถ้าเป็นสาย PE มันจะ จมอยู่กับ พื้นดินนะครับ แต่นี่ มันจะดีดตัวออกมานะครับ สายเอ็นนะครับ นี่นะครับ การตกแบบนี้นะครับ ถ้าป่าเข้าจัดๆแค่2คัน2ชุดนี่ก็อย่าบัตันแล้วนะครับ เอาบัตันแล้วนะครับ แต่ต้องวัดให้ทันนะครับป่ากินปุ๊บต้องวัดให้ทันเลยนะครับ จะอยู่ห่างจากคันเบ็ดบ่ได้นะครับ ปลายคันนะครับ ปลายคันก็จะมีอาการตอดอยู่ตลอดนะครับ ก็อาจจะเป็นป่าน้อยนะครับที่เขากวนนะครับ ก็เดี๋ยวมารอรุ่นกันต่อไปนะครับ นินจาครับนินจา นี่ เข้ามดครับ3ดอก สามดอกเข้าหมดครับ ต่อไป โอ้ย หลุด ตันสักกำครับ ตัวนี้ครับ หลุดไปเลย ไม่ทันครับ ตัวนี้ครับ วัดบ่ตันครับ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ โอ้ย มันตันแล้ว ตอนเจ้า อาหารแบบนวดนะครับ แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นแบบลวดนะครับ ออกล้วนๆหน่อยนะครับ แต่มันจะปั้นยากหน่อยนะครับ ก็ ใช้เทคนิคใช้ฝีมือนะครับ ในการปั้นนะครับ ปั้นยากตียากนะครับ เพราะว่ามันล้วนนะครับ มันมีสิทธิ์ที่จะ ทำให้แตกได้นะครับ ปลากินเร็วครับ เจ้า ผสมอาหารแบบนวดนิ่มนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เอาแบบ ร่วนๆนะครับร่วนๆ มันจะปั้นยากหน่อยนะครับ แต่รู้สึกว่าปลาจะเข้าเร็วนะครับ เงียบไปแล้วครับ มีตอนแล้วครับมีตอนแล้วไปมาลุ้นกันต่อครับ มีอาการครับมีอาการ ปลายคันมีอาการตลอดเลยครับ ปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งนะครับ ที่หาหมายตกปลานี่ยากมากนะครับ เพราะว่าน้ำมันแห้งนะครับ หวังว่า ปีต่อไปนี่ น้ำท่าน่าจะอุดมสมบูรณ์นะครับ จะได้มีที่ตกปลากันเยอะๆนะครับ มีอาการตลอดเลยครับ แต่ ยังไม่ติดนะครับ มาแล้วครับ โอ้ ตะเพียนครับผม ตะเพียนครับตะเพียน นี่นะครับวิธีการปั้นนะครับ กดลงไป การจัดก่อนะครับ ให้มันอยู่ตามตำแหน่งนะครับ ปั้นได้เลย เสร็จแล้วครับพร้อมตีครับ เกิดอาการล้มซะแล้วครับตอนนี้ครับ ก็ รอลุ้นกันต่อไปนะครับ วันนี้ก็ วันนี้นะครับ มา ถึงอ่างนะครับมาถึงหมายก็บ่ายโมงแล้วนะครับ ก็ได้มีเวลาตกบ่กี่ชั่วโมงนะครับ ก็มารอลุ้นกันต่อไปนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับ ก็วันนี้ครึ่งวันนะครับใช้เวลาครึ่งวันก่อน ดีก็ยังดีนะครับที่ยังป่ายังกินอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานของวันนี้นะครับ นี่นะครับ ผลงานของวันนี้นะครับ ก็ พอได้ทำกับข้าวนะครับวันนี้นะครับ ตอนนี้เงียบนิ่งเลยนะครับนิ่งเงียบเลยนะครับเดี๋ยวก่อนน่าจะ เก็บกลับบ้านได้แล้วนะครับก็ เจอกันใหม่ คลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับจะไป ย่าอย่างต่อเดี๋ยวมาดูกันครับมาติดตามกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ